สองเบาฮึบ
ลงดำแล้วดำแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นอย่านานเกินลูกเดี๋ยวก็โกยน้ำเข้าไป
เอาไหม
เมื่อกี้รูปที่หนึ่งเขาถ่ายให้สามรูปลูกเผื่อมันเสียทีนี้ดำไม่มิดหัวนะลูกนะดำไม่มิดหัวเลยนะเพราะว่าถ้าเห็นหัวตรงนี้หน่อยเดียวพอเอาแว่นดำลงไปในข้างใต้เลยนะเอาหนึ่งจับมือกันนะลูกจับมือกันไว้ สองก้มเบาฮุบ ก้มเลยก้มเลย
ก้มเร็วก้มเร็ว
ทีนี้แตงต้องลงนะครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะลูกนะเมื่อกี้รูปไม่สวยเอาไว้สวยเลยตัดสินใจนะคะน่าเอ็นดูอย่างแรงเลยดำมิดหัวหนึ่งสองปุ๊บดำ
ดำค่ะดำดำเร็วเร็วดำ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 เร็ว
ก้มลงไปเลยก้มเลยก้ม ไม่ก้มสักคนหนึ่งไม่ได้
ให้มิดหัวเลยลูกให้มิดหัวเลย
ทีเดียว
ไอ้มิดหัวเลยน้องมิดหัวเลย
นี่เหมือนพี่ก็คนนี้แหละ คนนี้ก็เพิ่งได้วินาทีนี้แหละเก่งมากลูก
มาเรียนได้สองครั้ง
นี่แหละเออได้ลูกนะเอาหน่อยคนละสองมือจับลงไปเลยจับสองมือเลยเอาจับสองมือเลยทีนี้มาลูกมาเอาจับกันไว้เอามือนี้ด้วยนะเอามือนี้ด้วยเอามองตากันในน้ำนะลูกนะมองตานะต้องดำลงไปมองตาข้างล่างนะหนึ่งสองก้มมิดเลยดำลงไปดำลงไปดำลงไปเต้ากิ้วเร็ว
เร็ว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 
เต้ากิ้วมองเห็นพี่ไหมลูก เขาบอกว่ามีกุ้งมีปูมีปลาในนี้แหละ
เอฟเฟกต์
อากงปล่อย